คนเกิดลัคนามังกร เรื่องของการเงินตลอดทั้งปี 2565 การเงินค่อนข้างที่จะดีตั้งแต่ปลายปี 2564 เป็นต้นมาและดีไปจนถึงช่วงของสงกรานต์ปี 2565 แต่จะมีสะดุดบ้างหรือมีค่าใช้จ่ายบ้างก็จะเป็นช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาและกรกฎานั่นเองนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนะครับคำเตือนคำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียวหากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับสวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนลัคนามังกรในเรื่องของการเงินตลอดทั้งปี 2565 ดูว่าคนลัคนามังกรเนี่ยช่วงไหนเรื่องการเงินจะดีหรือช่วงไหนที่เรื่องการเงินจะติดขัดมีรายจ่ายเพื่อจะได้เป็นการวางแผนเตรียมตัวกันในปี 2565 ว่าช่วงไหนเนี่ยที่ควรจะเก็บเงินไว้เตรียมตัวกับการใช้จ่ายหรือช่วงไหนที่การที่มีเงินเข้ามาเนี่ยจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนหรือเอาเงินเนี่ยไปใช้หนี้หรือเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่ให้เกิดประโยชน์เนี่ยจะเป็นช่วงไหนบ้างนะครับผมก่อนจะพูดถึงปี 2565 เนี่ยก็มาดูปลายปี 2564 ก็มีเรื่องราวสำคัญก็คือวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2564 เนี่ยดาวพฤหัสซึ่งแทนด้วยเลข 5 ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็ย้ายหรือยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามังกรโดยดาวพฤหัสที่ย้ายเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามังกรเนี่ยก็จะทำให้คนลัคนามังกรนะในเรื่องการเงินเนี่ยจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาคือเรื่องการเงินเนี่ยจะดีแล้วก็การที่การเงินจะดีเนี่ยถามว่าดีในช่วงไหนคือการเงินของคนลัคนามังกรเนี่ยจะเริ่มดีก็คือหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยมันเหมือนมีเชื้อไฟที่รออยู่แต่ดาวพฤหัสที่อยู่ในภพกดุมภะเนี่ยอยู่ในเรือนของเสาตัวดาวพฤหัสเองถือว่าอยู่ในภพกดุมภะของคนลัคนามังกรเนี่ยไม่ได้มีกำลังมากแต่ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวจรเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ที่ภพตนุดังนั้นเนี่ยการที่คนลัคนามังกรเนี่ยจะได้เงินได้ทองเนี่ยก็ได้มาจากลำแข้งของตัวเองนี่แหละครับผม ซึ่งคนลัคนามังกรเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยจะดีใช้คล่องเนี่ยไปจนถึงนู่นเลยครับวันที่ 13 เมษายน 2565 เพราะช่วงนั้นเนี่ยดาว พฤหัสเนี่ย จะย้ายจากภพกดุมภะไปสู่ภพสัจชะของคน ลัคนามังกรนั่นเองนะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายมาวันที่ 21 เดือนพฤศจิกายน 2565 แล้วเนี่ย ดาวพุธซึ่งแทนด้วยเลข 4 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็ย้ายเข้าสู่ภพลาภะของคนลัคนาพิจิก โดยดาวพุธเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ ส่องแสงจตุโกณไปที่ดาวพฤหัสซึ่งดาวพุธที่อยู่ใน ภพกดุมภะของคนลัคนามังกรเนี่ยถือว่าเป็นดาวพุธที่ดีดังนั้นเนี่ย เรื่องการเงินการทองของคนลัคนา ธนูเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยจะมีเงินมีทองเข้ามาจากอิทธิพลของดาวพุธที่ส่องแสงจตุโกณไปถึงดาวพฤหัสที่ลอยอยู่ภพกดุมภะโดยที่ดาวพุธเนี่ย เรื่องของการเงินการทองเนี่ยจะส่องแสงไปที่ ภพกดุมภะเนี่ยจนถึงวันที่ 10 เดือนธันวาคม 2564 ดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินการทองของคนลัคนามกรเนี่ยก็จะมีเงินก้อนเข้ามาจากเรื่องของการค้าขายเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องของการใช้คำพูดหรือเอกสารเนี่ย เข้ามาในช่วงนี้นั่นเองก็เป็นเวลาประมาณ 20 วันที่ดาวพุธจะเดินอยู่ในภพลาภะของคนลัคนา มกรนั่นเองนะครับเมื่อเข้ามาในช่วงของปี 2565 เนี่ยในวันที่ 6 เดือนมีนาคม 2565 ดาวพุธซึ่งแทนด้วยเลข 4 ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามกรนี่แหละครับผมโดยดาวพุธที่ยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามกรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดาวพุธที่ ยกเข้าไปเนี่ย เป็นดาวพุธที่ดีเพราะว่าอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ซึ่งดาวพุธกับดาวเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นคู่สมพลกันดังนั้นเนี่ยจึงให้ผลดีประกอบกับมีดาวพฤหัสที่ลอยอยู่ ภพกดุมภะเนี่ยซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์ก็จะทำให้เรื่องการเงินของคนลัคนามังกรเนี่ยในช่วงของ หลังวันที่ 6 มีนาคม 2565 เนี่ยมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนเข้ามาโดยดาวพุธที่ยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 24 เดือน มีนาคม 2565 ก็เป็นเวลาที่ ประมาณ เดือนมีนาคมประมาณ 20 วันที่คนลัคนา มกรเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินการทองที่ดีเข้ามานั่นเองนะครับจากนั้นในช่วงปลายเดือนมีนาคือวันที่31มีนาคม 2565 เนี่ย ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข6ในโหราศาสตร์ไทย ยกเข้าไปสู่ ภพกดุมภะของคนลัคนา มกรโดยดาวศุกร์ที่ยกเข้าไปนี้อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสและดาวศุกร์ที่อยู่ในภพกดุมภะของคนลัคนามกรเนี่ย ถือว่าเป็นดาวศุกร์ที่ดีเพราะว่าถือว่าอยู่ในเรือนคู่มิตรและดาวศุกร์กับดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรที่ดีซึ่ง ยกเว้นอย่างเดียวก็คือที่จะเสียก็คือในเรื่องของความรักนอกนั้นจะดีในเรื่องของการงานถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Lucky in game แต่ไม่ Lucky in love นั่นเองที่ทุกคนชอบพูดกันบ่อยๆดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยคนลัคนา มกรเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยในช่วงนี้ย่อมส่งผลดีแน่นอนโดยดาว ศุกร์เนี่ยจะอยู่ในภพกดุมภะของคน ลัคนา มกรเนี่ยจนถึงวันที่ 27 เดือน เมษายน 2565 แต่ก่อนจะถึงวันที่ 27 นั้นดาวพฤหัสย้ายไปก่อนซึ่งเรื่องของการเงินของคนลัคนามกรเนี่ยจะดีถึงวันที่ 13 เมษายน 2565 นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะมีเงินก้อนเข้ามาในช่วงนั้นสำหรับคนลัคนามกรนะครับจากเรื่องดีๆที่คนลัคนามกรเนี่ยจะมีเรื่องเงินเข้ามาซึ่งก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีหลังจากนี้ไปเหมือนกันโดยในวันที่ 29 เดือนเมษายน 2565 ดาวเสาร์ซึ่งแทนด้วยเลข 7 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็ยกเข้าไปสู่ภพกดุมภะของคนลัคนามังกรและดาวเสาร์ที่ยกเข้าไปในภพกดุมภะของคนลัคนามังกรเนี่ยก็จะทำให้ไปพบกับดาวอังคารที่รอ อยู่ก่อนหน้านี้แล้วดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเมื่อเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเสียขึ้นมาทันทีดังนั้นดาวอังคารที่ ยกขึ้นไปตรงนั้นเนี่ย จึงทำให้คนลัคนามังกรเนี่ยย่อมมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเข้ามาทันทีโดยดาว เสาร์ที่ยกเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการเงินของคน ลัคนามังกรเนี่ยมันมีปัญหามีการใช้จ่ายออกไปถึงแม้ว่าดาวเสาร์ตรงนี้เข้าไปเนี่ยจะเป็นเกษตรแต่ไปเจอกับดาวอังคารที่ เป็นคู่ศัตรูเนี่ยการที่มีรายรับเข้ามาเนี่ยมันเหมือนว่ามีเงินเข้ามาแล้วมันก็มีรายจ่ายออกไปซึ่งก็เป็นปัญหาสำหรับคนลัคนามังกรโดยที่ดาวเสาร์เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม 2564 ส่วนดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 17 เดือน พฤษภาคม 2565 ดังนั้นเนี่ยคนลัคนามังกรเนี่ยก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายอยู่สักพักหนึ่งซึ่งก็หลังวันที่ 17 พฤษภาคมไปเนี่ยเรื่องการใช้จ่ายเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ขอจบภาพรวมเรื่องของการเงินของคนลัคนามังกรประจำปี 2565 ลงเพียงเท่านี้นะครับโดยสรุปแล้วคนลัคนามังกรเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยก็จะมีเงินก้อนเข้ามาเนี่ยช่วงประมาณเดือนมีนาคม 2565 แต่หลังจากนั้นน่ะประมาณเดือนพฤษภาคม ตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยจะมีรายจ่ายเรื่องการเงินออกไปอยู่บ้างซึ่งจากนั้นไปเนี่ยก็ไม่น่าวิตกกังวลในเรื่องของการเงินของคนลัคนามังกรแล้วนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ